สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำซุปดอกกระหล่ำกันจ้ะ ทำไม่ยากจ้ะ แต่ว่าส่วนผสมมันก็จะมีหลายอย่างหน่อยเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ทำซุปบ่อยๆ เพราะว่าลูกเคี่ยวอาหารยังไม่ได้จ้ะลูกไปทำฟันมาเนาะ แต่เราก็กินกับลูกได้จ้ะทำทีเดียวเนาะ คนที่ไม่อยากกินซุปอย่างเดียวก็ทอดไส้กรอกหรืออะไรกินด้วยเนาะจ้ะเนาะ นี่ลูกมันใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก เรียกเป็นลูกเลยเรียกดอกจ้ะ เนาะกระหล่ำดอกจ้ะ ไม่ยากจ้ะ แต่ว่ามันมีส่วนผสมหลายอย่างหน่อยเนาะ เดี๋ยวเรามาทำกันจ้ะว่ามีอะไรมั่ง รับรองอร่อยจ้ะ ทำแล้วลูกชอบเนาะ ก็เลยมาทำอีกรอบจ้ะ ก็มีกระหล่ำดอกจ้ะใช้กิโลครึ่งเนาะจ้ะเนาะ บ้านเราก็จะซื้อหัวหน่อย หลายหัวหน่อยเพราะว่าบ้านเราหัวหน่อยเนาะ อยู่นี่มันใหญ่ <laughs> หัวเดียวพอเลยจ้ะกิโลครึ่งแล้วก็ใช้หอมแดง2หัว แต่มันน้อยเราก็ใช้4หัวจ้ะเนาะ แล้วก็มีน้ำมันมะพร้าวสำหรับทอดหอมจ้ะเนาะสำหรับผัดหอมจ้ะ แล้วก็มีอันนี้ไม่รู้จักชื่อบ้านเราจ้ะเขาเรียกอะไร ไม่ได้ศึกษาแต่ไม่ต้องใส่ก็ได้จ้ะเพราะว่ามีคนชอบไม่ชอบโนโอลีก็ไม่ชอบจ้ะไม่ใส่ลูกฉันไม่กิน แล้วก็มีเกลือผักชีป่นพริกไทยวิปปิ้งครีม ก็กะทิ น้ำจ้ะ เรามาหั่นกระหล่ำกันจ้ะ แล้วก็ปอกหอมหั่นหอมเนาะหัวใหญ่มาก เดี๋ยวเราหั่นแล้วเอาไปล้างจ้ะ ใส่น้ำมันมะพร้าวจ้ะ ใส่หอมจ้ะ ผัดพอหอม เหลืองแล้วก็กลิ่นหอมจ้ะ แล้วก็ใส่ ดอก กระหล่ำไปเลยจ้ะ งั้นหม้อเราเล็กไป ใส่น้ำจ้ะ ใส่น้ำต้มเลยจ้ะ ใส่ผง ปรุงรสผักไปด้วยจ้ะ2 ช้อนชาเมื่อกี้ไม่ได้บอกจ้ะ แล้วเราก็จะทำแบบไทยๆจ้ะใส่ผงปรุงรสหมูไปด้วยจ้ะหรือไม่ก็ใส่ผงปรุงรสไก่จ้ะ เนาะใส่สัก2 ช้อนชาจ้ะ เราจะได้ใส่เกลือน้อยถ้าเราใส่ผงปรุงรสแบบนี้แล้วเนาะ จ้ะ โอเคต้มไป20 นาทีจ้ะ เต็มหม้อคนไม่ได้ <laughs> ใช้หม้อใหญ่กว่านี้หน่อยแล้วพี่น้อง หม้อลูกนั้นฉันต้มเอง ทำซุปมันฝรั่งมาบ้านเราฉันน่ะ เอ้ยมันเทศทุกมันเทศมันเหลืออยู่หน่อยหนึ่งในหม้อฉันก็เลยยังไม่ได้ ล้างหม้อเนาะได้ใช้ลูกนี่มันไม่ <laughs> พอดีกับผัก ต้ม 20 นาทีจ้ะ
ถ้าไม่สีไม่เหมือน
แล้วก็ใส่มะพร้าวไปจ้ะใส่กะทิไป บดเสร็จแล้วใส่กะทิ วิปปิ้งครีมจ้ะ แล้วก็ ใส่เกลือนิดหน่อยให้เข้มข้นจ้ะ ช้อนชาครึ่งช้อนชาเนาะ แล้วก็พริกไทยจ้ะ เราแค่ทำให้อุ่นๆจะไม่ต้องต้มให้เดือดจ้ะเนาะ แล้วก็ชิมจ้ะ ชิมรส ดอกกระหล่ำ ไว้ผัดโรยหน้ากันจ้ะลืมบอกเมื่อกี้ว่าให้แบ่งไว้เนาะ จ้ะ ไม่เป็นไรจ้ะไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าเราทำกินเองเราไม่ต้องแต่งสวยเนาะ <laughs> มันเล็กเราก็ ไม่ต้อง หั่นอันไหนเล็กๆเนาะ ดอกกระหล่ำแล้วก็ผสมแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าแป้ง ทอดกรอบแล้วก็ ผงกะหรี่จ้ะผงเคอรี่จ้ะแล้วก็ คนขยำให้เข้าๆกันจ้ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยจ้ะ แล้วก็เอามาผัดจ้ะ สุกแล้วเราก็เก็บไว้แต่งจานจ้ะเนาะ จัดจานเราก็โรยผงเคอรี่หน่อยจ้ะ แล้วก็ ใส่ผักเราลงไปจ้ะ ให้สวยงามจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ ลองทำดูจ้ะง่ายๆและอร่อยจ้ะ Guten Appetit.